สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองทับสามนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสัตว์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ คุณครูมีเพลงสัตว์น่ารักมาให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ
พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ด ไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสัตว์กันค่ะ
ประเภทของสัตว์ สัตว์คือสิ่งมีชีวิตที่เราพบเห็นได้ทั่วไป เช่น รอบบ้านของเรา ตามป่าเขา ในน้ำ สัตว์แต่ละชนิดจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันไป รวมถึงการกิน การอยู่อาศัย สัตว์มีหลายประเภทมากๆเลยค่ะ สัตว์ประเภทแรกเลยก็คือ สัตว์บก สัตว์บกคือสัตว์ที่ใช้ชีวิตอยู่บนบกส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น สุนัข แมว ยีราฟ หมู ช้าง ม้า วัว เป็นต้นค่ะ ประเภทที่สองคือสัตว์น้ำ สัตว์น้ำคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำและมีวงจรชีวิตอยู่ในน้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา ม้าน้ำ ปลาหมึก เป็นต้นค่ะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ คือสัตว์ที่อาศัยได้อยู่ทั้งบนบกและในน้ำ ก็คือตัวอ่อนจะอาศัยอยู่ในน้ำจะหายใจด้วยเหงือก และตัวเต็มวัยจะหายใจด้วยปอดและมีผิวหนัง เช่น กบ อึ่งอ่าง คางคก และซาลาแมนเดอร์ค่ะ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกเป็นส่วนใหญ่ แม้ว่าจะมีบางชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำ แต่เมื่อถึงเวลาวางไข่ก็จะขึ้นมาวางไข่บนบก เช่น เต่า จระเข้ สัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดจะกินสัตว์เป็นอาหาร เช่น จิ้งจก ตุ๊กแก กิ้งก่า จะชอบกินแมลงเป็นอาหาร งูจะชอบกินคางคก หนู และสัตว์อื่นๆค่ะ ประเภทที่สี่ก็คือสัตว์ปีกและแมลงที่เราพบเห็นได้บ่อยๆ สัตว์ปีกจะเป็นสัตว์ที่เราคุ้นเคย มีหลากหลายสายพันธุ์กันไป เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สัตว์ปีกตัวแรกเลยก็คือไก่ หรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า chicken สัตว์ปีกตัวที่สองที่เด็กๆอาจจะเคยเห็นก็คือ นกแก้ว ภาษาอังกฤษก็คือ parrot สัตว์ปีกตัวที่สามที่เด็กๆก็อาจจะเคยเห็นเช่นกันก็คือ นกพิราบ หรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า pigeon สัตว์น้ำจะมีที่อยู่อาศัยก็คือเขาจะอยู่ในน้ำ มีวงจรชีวิตอยู่ในน้ำ มีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม ถ้าเป็นสัตว์น้ำที่เด็กๆเลี้ยงที่บ้าน อาหารของเขาก็คืออาหารเม็ด แต่ถ้าเป็นสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ อาหารของเขาก็คือพวกไรน้ำ สาหร่าย หรือสัตว์น้ำตัวเล็กๆค่ะ สัตว์น้ำเนี่ยเขาจะแบ่งได้ออกเป็นสัตว์น้ำจืด สัตว์น้ำจืดก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำ เช่น แม่น้ำ บ่อ คลอง น้ำตก หรือเป็นแหล่งน้ำจืดอื่นๆ จะมีพวกปู ปลานิล ปลาช่อน และปลาดุกค่ะ นอกจากจะมีสัตว์น้ำจืดแล้วก็ยังมีสัตว์น้ำเค็ม สัตว์น้ำเค็มเนี่ยก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลหรือมหาสมุทร จะเป็นพวกปลาหมึก ปลาการ์ตูน ปลาดาว และปลาฉลามค่ะ สัตว์ประเภทต่อไปก็คือ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเล่น หรือเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน และสัตว์เลี้ยงมีหลายประเภทค่ะ สัตว์เลี้ยงประเภทที่ที่เราเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนหรือเลี้ยงเอาไว้เฝ้าบ้าน เช่น สุนัข แมว ปลา และกระต่ายค่ะ สัตว์เลี้ยงประเภทที่เราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหาร เช่น หมู ไก่ วัว และเป็ดค่ะ และก็จะมีสัตว์เลี้ยงประเภทที่เราเลี้ยงไว้เพื่อใช้งาน เช่น ม้า หรือควายค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสัตว์ไปมากมายเลยใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ